บางพีเปิดครับไหลเข้าไปครับยาวรถตู้นี่ครับเอาครับติดเกี่ยวแตงโมครับ มองดีครับอาร์ตบางบ่อครับ ผืนเกี่ยวดีแต่ว่า
ข้ามมือเสือ
สองต่อศูนย์ครับอย่างแต่เป็นน้ำสองศูนย์ นี่คือต่อ
สองศูนย์ฟังคุณต่อ ฟังคุณต่อแล้วตอนนี้ ร่องมาไหม
ศูนย์ต่อสองครับอุ้มบางพีเสิร์ฟแตงโม ติดเกี่ยวอุ้มบางพีครับ
ใครต่อยน้องฝั่งไหนต่อ
สองต่อศูนย์ครับอาร์ตบางบ่อเสิร์ฟมาครับอุ้มเปิดซ้าย ไหลเข้าไป แก้ไป ห่างครับตรงนี้ครับอาร์ตบางบ่อแก้ไข ไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ ศูนย์ต่อสองครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ เอาเบลเปิด เอาไหลมาห่างครับตรงนี้ครับอาร์ตแก้ไข ไม่ข้ามครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับ
พันอุ้มชนะนี่ผมกลับมาบวกพันกว่าบาท
ราคาแข็งเลย
คือหันเขาแก้สองร้อยสี่ร้อยจับมาอีก
ราคาแข็งมันน้ำแข็ง
มาเดี๋ยวว่าแพ้นี่
ไม่ข้ามครับ
แพ้มาเรียบร้อยนะ
เบิ้ลละไปน้ำสอบเจอเบิ้ลละไป
ยัง มาซื้อกูเนี่ย
ไปเล่นคอยไปน้ำสอบเลย
บ่
ตอนนี้ครับเราไปน้ำสอบไปสอบ
ครับสองต่อหนึ่งครับอุ้มพี่เปิดครับ เออ นั่นละเอ้ยตีเกี่ยวโอ้โหแตงโมเกี่ยว
บ่ได้เด้โป้ไม่ได้กินดิบอย่างเดียวบ่ได้เลย
ตีอย่างเงี้ย
สอบเจอมาเล่นน้ำคอยโรดีจะไม่ยครัวอยู่แล้วเล่นเดิมพันต้องไปนี่
ขึ้นนำสามต่อหนึ่งครับอุ้ม อาร์ตบางบ่อและเบลและแตงโมครับ
ดิบอย่างเดียวนะเนี่ย
กินตังจากยุโรป
เปิด ยกเข้าไป ก็มองไม่โดนครับลูกนี้ครับยาวรถตู้ครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ครับขึ้นนำสี่ต่อหนึ่งครับอาร์ตบางบ่อได้เสิร์ฟครับ
เหลือแต่คือ
ไม่ร้องไม่หยุด
เอายาวแก้ไขไปครับเบลเปิด
เอาจับเอา
ไหลเข้ามาเอาล้น เอามองนี้ครับอาร์ตบางบ่อครับ
ไม่ร้องไม่หยุดเขากวนตีนจริงๆนะเขาเขาหมั่นไส้ผมจริงๆนะเห็นไหมเมียชิบพัน
ใครนะ
ก้อยไงหัวก้อยต่อผม
โอ้ยนี่ก็พูดไม่หยุด ไอ้ก็ต่อห้าสี่รองแปดร้อย
มัน
ห้าแล้ว
มันมันได้ทั้งคืน
ตาย
รอบแปดร้อยเนาะ ผมลองไม่หยุดเลยผมตัวเพราะว่า ผม กวนตีนเลย
ถ้ามึงถ้ามึงเสียเขาเนี่ยมึงก็หุบปากเลยกูว่าเงียบกิ๊บ
ผมก็ลองอีกสองตาไงยังไงก็มีกำไร
เงียบกิ๊บ สองตาก็แพ้สองตาอีกเงียบกิ๊บ
ครับสี่ห้าต่อหนึ่งครับ เอาเสริมไม่ข้ามครับอาร์ตบางบ่อครับ
เฮ้ยน้องไอ้อาร์ตมันเสิร์ฟดีนะ
เอาเกียร์ไม่สืบเหรอเมื่อกี้
ใจกล้าเลยกล้าเล่นนะทบหมดหมดทางผมไม่มี
กูกวงไม่มีจ่าย
หนึ่งต่อห้าครับ แตงโมเปิดไหลหลังครับเอายกมาต่ำครับ
ผมมีเป็นเป็นล้านเลย
เอายาวเปิด ลากเองครับ ไม่ข้ามครับ
เรียกกี่ขวดนั่นนักกว่าเดียวกี่ขวดเสมอกับผมทีเดียวเลยดิ กล้าไปแค่นั้นนะ
ผมไม่มีจ่าย
อย่าห้ามออกตัวกระทำนะ
ห้าต่อหนึ่งครับอาร์ตบางบ่อได้เสิร์ฟครับ เอาครับยาวเปิด
ได้กินได้กิน
อุ้มไหลเข้าไป
ขายโปรเก่าผมก็รู้ โปรเก่าโปรเก่าเซ็นตลอดชีวิตนะ ชอบเดี๋ยวผมผมมองไปไปขายต่อ
กูปวดหัวมันชิบหายเลย มึงมาอุดหนุนหน่อยเนี่ย
เอาครับอาร์ตเปิด
ให้โปรกาวกินก็ได้
โอ้ยอุดหนุนพี่นะผมผมนี่เอ็น
เบลทำไมมันดีวะวันนี้วะ
ไม่น่าขาดด้วยน้ำกระท่อมพี่
มันไม่ได้เกี่ยวเลย
กระท่อมทองอะไร
เบลมาดีมากนะครับวันนี้ครับ ถึงห้องแล้วครับป๋า
บอกว่าสูตรดีสูตรดีอะไรไม่เมาไม่เมากินอะไรโอ้หากแตก
พรุ่งนี้ทำงานต่อครับ โอเค ครับ ถึงห้องปลอดภัยก็ดีใจครับผม
ดีหาแล้ว
ต้มหัวสูงอีกตาย
น้องบอมครับ ครับผมไม่มีเปิดไหลเข้าไป
โอ้ยโหแห้งหัวใจสิรัวหัวใจรัว
เอาล็อกเอาล็อกเอาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ล็อกเอา
เคลียร์เงินทอนไง เอ๊ะเคลียร์เงินทอนไง
หนึ่งต่อห้าครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ อาจเปิดหัวครับ แตงโมไหลเข้ามา
พูดอ่ะเคลียร์เงินทอนเหรอ
ไม่อยู่ครับตรงนี้ครับยาวรถตู้ครับ อืม ห้าต่อหนึ่งครับ เอายาวเปิดครับ อุ้มไหลเข้าไป เอามองดีครับเอายังอยู่ครับอาร์ตบางบอมไม่ทันครับ
ผมว่ามันดีหมดเลยนะดีหมดเล่นเลย
กับพื้นกับพื้นทั้งเบิดเนาะ
ดีไหมดีไหมถ้าดีแบ่งมาร้อย
ยกบ่เขามันกับบ่ได้ หันยกเขายังติด
มีเพื่อนอยู่เลย
อืม เอาครับติดเกี่ยวครับ
ก็
ยกดีกว่ามัน
ติดเกี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวติดหนี้นะครับไม่เอานะ
เอ้าไปโดนอะไร มันเข้าบ่
หลังเท้าที
ห้าต่อหนึ่งครับ นะครับโอ้โหครับ เปิดแต่ครับอุ้มบางพีครับขึ้นนำหกต่อหนึ่งครับ
มารับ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 
มึงเช็คดวงเหรอ
มารับร้อยหนึ่งแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเบียร์ขอเบียร์ขวดหนึ่ง
มึงเช็คดวงเหรอ เช็คดวง
เอ้ยยกเลิกยกเลิกไม่มีตะกร้อแล้ว
หกต่อหนึ่งครับ
หัวได้หัวเด้อหัวครับผมเตะขึ้นครับผมเตะขึ้นอีกแล้วครับโอ้โห
หยุดก่อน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  แต่ก็เขานั่งตามเติม หนึ่งต่อหกครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ อาจเปิดหัว โอ้เบลยกตะกร้อวันนี้ครับมั่นใจมากครับ เอายาวรถตู้ เอาล้นครับ เอาครับโอ้โหครับอาร์ตบางบ่อครับ
น้ำสาบาน
นักเตะกติกทอง
น้ำสาบาน
เอาครับดูเกมต่อครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ สองต่อหกครับ
เฮ้ย
นี่ครับแตงโมนี่ครับเหลี่ยมนี้ไม่เสิร์ฟไปสักทีครับอุ้มบางพีครับ
เดี๋ยวต้องเสิร์ฟ
เอาไล่เป็นสามต่อหกครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้ครับ
สามรองห้าร้อยสามรองห้าร้อย
นี่อยู่เวียดได้เบลเลยดู
สามรองห้าร้อย
สามต่อหกครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ นี่ครับเบลเปิดหัว เบลยกตะกร้อมั่นใจมากครับวันนี้ครับอ้าวครับติดเกี่ยวยาวทันไหมครับ เอาครับเอายังอยู่ครับโอ้นะครับ
เอาสองรองสองรองห้าร้อยสองรองห้าร้อย
โอ้ยจังหวะ
เอาไล่มาเบียดมาแล้วครับเป็นหกต่อแปดโอสี่ต่อหกนะครับอุ้มบางพีครับและยาวรถตู้ครับ
ชิตะเนาะอยู่เคหะ
สามสองรอง
เอาโยงไปครับอาบางบ่อเปิดหัว โอ้เบลยกตะกร้อดีครับวันนี้ครับ
โยตะโก้สิ
ทำไมมั่นใจมากครับยกตะกร้อวันนี้ครับ
ได้ซ้อม
ไอ้เหี้ยโยตะโก้จับวาง
หกต่อสี่ครับอาร์ตบางบ่อได้เสิร์ฟครับ เปิด ไหลเข้าไป นี่ครับไม่เหลือครับยาวรถตู้ครับ นี่ครับมั่นใจนะครับแต้มตามอยู่สองแต้มนะครับ
แค่ใส่เกโมนี้
ระวังไส้ไส้กับหัวไอ้นี่นะเขาช่อง
สี่ต่อหกครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ
นี่ปั้นเขาคานี่ นี่แหละ
นี่ครับเบลเปิดหัวครับรับเอาหมดเลยครับเบลครับโอ้โหแล้วก็ยกสวยด้วยครับเอาครับติดเกลียวไม่อยู่ครับ
เบลมันเนี่ยแห้ง
เบลมาดีนะครับรับเอาหมดเลยครับคนเดียวครับ
กระทอมทอง หมูพ่อกูดูสิบขวด เก้าวะ
หกต่อสี่ครับ
มีเงินจ่าย
อาร์ตบางบ่อได้เสิร์ฟครับ
สิบขวดมาที่ละ
มีเงินจ่ายอยู่
ผมเปิดซ้ายเอาไหลเข้าไปยาวรถตู้ว่าไงครับ ไม่เหลือครับ
จ่ายอยู่
อุ้มอุ้มอุ้มไล่ขวาโตโต้นะอุ้มเบลยกเขาทุกลูกเลยไล่แข้งมาอย่างนี้ตบแพ้เดียวนี่
พันหนึ่ง
เออเจโม่บอก
ครับสี่ต่อหกครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ
มีเงินจ่ายอยู่วะ
ประกบกันนี่
เออคุณเอาไปแล้ว
แตงโมไหลเข้ามา
โอ้โหไอ้บิว
โอ้โหครับยกตะกร้อครับทั้งสองคนเลยครับยกดีครับ
อะไร
เสมอพวกกูสิบขวดกูก็เลยสิบตัน น้ำท่องสิบขวด
ไอ้เล่นตาละยี่สิบบาท
เอาย้ำให้ย้ำได้นี่
หกต่อสี่ครับ
ผมก็กัน
ยาวเปิดสวย
บอก
อุ้มไหลสวยครับ
ยาวสวยนะ
ครับรอบนี้ครับลูกนี้ครับ
เอาเสิร์ฟเอาได้อุ้มเสิร์ฟเลยเรียมเสิร์ฟเอา
โดนไปก่อนเลย
ทักทายคุณกิตตินันครับวันนี้เรายันบางนะครับเตะจนสว่างนะครับวันนี้ครับ
สงสารเกียร์เกียร์นั่ง
เอาครับแตงโมเปิดหัว
คืนไม่เอา
โอ้โหครับบรรจงยกเข้ามาครับอย่างนี้ครับ โอ้โหฝั่งนู้นทำไมมั่นใจมากครับบรรจงยกเข้ามาครับ ไม่เพี้ยนเลยนะครับ
เอาไอ้ยาวตั้งใจเขา
นอนหลับแล้วยาว
หกต่อสี่ครับ
เอ้ย
เอายาวเปิดหัวลากอุ้มบางพียกเข้าไป มองไม่ข้ามครับลูกนี้ครับยาวรถตู้ครับ
ตายแล้วตัวยก
สงสารก็ซื้อไอ้ตัวโป้
น้องๆถ่ายได้ทั้งตัวหน่อยให้หน่อยน้องน้องถ่ายทั้งตัวให้หน่อยแล้วส่งให้ปลาหน่อย เออนี่นี่ถ่ายทั้งตัวน้องแล้วยกส่งให้ปลาหน่อย เนี่ยถ่ายทั้งจากขาไปหาหัว
ก็ออกคนละเซตกัน
เอาครับขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อสี่ครับ อาร์ตแตงโมและเบลบางบ่อครับ
คนละเซตเนี่ย
เจ็ดต่อสี่ครับ เอาเสริมไม่ข้ามครับเบลครับ
คนเครื่องคอยอุ้มมาอุ้มกินของมันหมด
ซื้อใหม่ก็ได้
โอ้แล้ว
เสิร์ฟออกครับอุ้มบางพีครับ
ซื้อแกใหม่ไม่เป็นไรหรอกเบียร์จริง
ไปอุ้ม สวยนะ
ฟังได้ไหมปะ เพราะว่าออกคนละเซต
ห่างแล้ว
เลี่ยมนี่
มองออกครับอาร์ตบางบ่อครับ
เดียวบาทบาท
ปากกาเฮ็ดเฮ็ดมากระโดดโดนนะก็เลยวัด
เคยขามเดียวเลี่ยมนี่
สู้ได้นะแค่นี้นะ
ได้
สู้ได้นะแต่ปาตียังไงพลิกมาชนะได้
เอาครับแตงโมเปิดครับ อาร์ตมองไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
ไอ้ยาวไอ้ยาว
ไปไปพี่
ไอ้ยาว แต่ปาตียังตามหลังเขาหกต่อสิบเอ็ด
เออเฮ็ดเป็นบ่ผ้าเฮ็ดเนี่ยผ้าเฮ็ดตั้งสองเซตพุ่น
อะไรเนี่ยโบบอกคือว่ากันเฮ็ดเลยสิ
แต้มเท่าไหร่ ห้าต่อเจ็ดแล้ว
สู้ๆยังฮะ
ไอ้เจ้าอาทิหาเลย พี่ดาวความน่ารถเลย เดี๋ยวเขาดาวให้พี่ดาว
เอาครับไล่เบียดมาเป็นหกต่อเจ็ดแล้วครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้ครับเอานี่ครับแตงโมไหลหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหลเข้ามาโอ้ครับล้นมาครับอุ้มบางพียกหนึ่ง ไหลเข้าไป
พี่ดาวสามไว้หน่อย
นี่ครับยกนี่ครับตีเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแล้วครับ
อย่างนี้แหละพี่ยาวช่วยกันช่วยกัน
บอกแล้วมึงเกือบเป็นเสียนะไอ้น้ำท่อมกูแล้วมึงอ่ะ
ไปไปไป
เอาให้กันแล้วให้กันแล้วให้กันแล้วอุ้มแท้ให้
เดี๋ยวต่อสามสอง
ตีเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดนะครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้ครับ
กันแล้ว แตงโมน่ะ
นั่นนั่น เกี่ยวนะเกี่ยวนะเกี่ยวนะเกี่ยวขานะ
ไปจะกล้าไปไปโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่ล็อกแล้วนะ ไปพี่อุ้ย ไปพี่เอา
พี่เราสนุกได้ไหมเนี่ยไม่เต็มเนี่ย
กลัวเหรอ
ไปพี่
โอ้ยโทษ
ระวังนะ
กลายเป็นวิ่งมาราธอนไปแล้ว ชอบเป็นสิบ ขวดใหญ่นะผมไม่เอาขวดเล็กนะ กระท่อมสิบขวดเก็บเสร็จผมอ่ะไม่กล้าจับ
อ่าสองแต้มเองเดียวต้องเรียนหรอก
ก็เลยไม่กล้าจับจับคุณไม่เสีย กลัวนะก็ต้อง
มึงมีเสีย
เดี๋ยวกูต้องกลับบ้าน